อันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวแล้วกับนายโคบาลนั้นนั่นว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุชื่อว่าจีวรเป็นของอันบุคคลผู้ผู้เดียวกระทำได้โดยยากเพื่ออันกระทำย่อมเป็น อันว่าเราไปแล้วสู่ที่อันสำราญยังบุคคลจักให้กระทำ ดังนี้ อันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวแล้วว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุอันเราไม่อาจดังนี้อันว่านายโคบาลกล่าวแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญถ้าอย่างนั้นอันว่าท่านอย่าอยู่แล้วในภายนอกสิ้นกาลนานดังนี้ อันว่าสุนัขได้ยินฟังอยู่แล้วซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวของชนทั้งหลายสองเหล่านั้นเทียวอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวแล้วว่าดูก่อนอุบาสกอันว่าท่านจงหยุดดังนี้อย่างนายโคบาลให้กลับแล้วเหาะขึ้นแล้วสู่ฟ้า ผู้มีหน้าเฉพาะต่อภูเขาชื่อว่าคันธมาศหลีกไปแล้วเมื่อสุนัขเห็นแล้วซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นผู้ไปอยู่โดยอากาศยืนเห่าแล้วครั้นเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นละอยู่ซึ่งคอแห่งจักษุอันว่าหทัยแตกแล้ว เชื่อว่าสัตว์เดรัจฉานทั้ง